ครับ
6:10 เดี๋ยวช่วงหน้าให้ดูเหตุพี่น้องทะเลาะกันถามคุณผู้ชมหน่อยมันจะมีเรื่องอะไรถึงขนาดว่าต่างฝ่ายเอาปืนมายิงใส่กันอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวช่วงหน้าเฉลยให้ฟังฮะ
เลือดอาบเลยอะ
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ 48 ชั่วโมง Itch Free เหนือกว่าเดิมด้วย3พลังสะอาดสยบความคัน ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแถลงการจัดอันดับ 100 ชายหาดที่ดีที่สุดในโลก จากเว็บไซต์ World Beach Guide ของประเทศอังกฤษ ชายหาดประเทศไทยติดอันดับถึง 5 แห่ง โดยเกาะกระดานจังหวัดตรังเป็นอันดับหนึ่งของโลก และยังมีหาดไร่เล หาดฟรีดอม แหลมหาดเกาะยาวใหญ่ และอ่าวตะโนดเกาะเต่า โดยเน้นย้ำให้ช่วยกันรักษาความงดงามให้คงอยู่ และติดอันดับโลกตลอดไป
เราจะมาดูแลอย่างไร ไม่ให้เกาะกระดานที่คิดว่าติดอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วเนี้ยไม่กลายเป็นขยะเอาพูดตรงๆนะฮะเราจะทำยังไงนะครับว่าให้ขอเป็นลำดับที่หนึ่งของโลกไปอีกหลายๆปี เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลควรจะจำกัดคนที่เข้าไปสู่เกาะหน่วยงานของรัฐแล้วก็ภาคเอกชน เราคงต้องร่วมมือกัน